Stop playing, please, and listen to me carefully. Well, today we will learn about English vocabularies. Then we will uh, start learning English sentences that you can use uh, to speak, uh, communicate in your daily lives. Okay, please focus on what I am teaching. Okay.
เขาก็บอกตก English โปรแกรม
P E N
แปล
pen ปากกา
ปากกา
P E N
P E N
pen ปากกา
ปากกา
P E N
A N
pen ปากกา
ปากกา
Get a pen
Get a pen
ได้ปากกาหนึ่งด้าม
ได้ปากกาหนึ่งด้าม
Get a pen
Get a pen
ได้ปากกาหนึ่งด้าม
ได้ปากกาหนึ่งด้าม
Get a pen
Get a pen
ได้ปากกาหนึ่งด้าม
ได้ปากกาหนึ่งด้ามขอเอาของเขาก่อน
อ่าแปลใหม่ก็ได้ Get a pen
Get a pen
เอาปากกามาหนึ่งด้าม
เอาปากกามาหนึ่งด้าม
Get a pen
Get a pen
เอาปากกามาหนึ่งด้าม
เอาปากกามาหนึ่งด้าม
Get a pen
Get a pen
เอาปากกามาหนึ่งด้าม
เอาปากกามาหนึ่งด้าม
P E N pen ปากกา
ปากกา
P E N pen ปากกา
ปากกา
P E N pen ปากกา Get a pen เอาปากกามาหนึ่งด้าม
เอาปากกามาหนึ่งด้าม
Get a pen
Get a pen
เอาปากกามาหนึ่งด้าม
เอาปากกามาหนึ่งด้าม
Get a pen
Get a pen
เอาปากกามาหนึ่งด้าม P E N pen ปากกา P E N pen ปากกา P E N pen ปากกา Get a pen เอาปากกามาหนึ่งด้าม Get a pen เอาปากกามาหนึ่งด้าม Get a pen เอาปากกามาหนึ่งด้าม
ปากกาหนึ่งด้าม ปากกาหนึ่งด้ามเอาปากกามาสองด้ามผมเอาไม่ได้
นี่ P E N pen ปากกา P E N pen ปากกา P E N pen ปากกา Get a pen
Get a pen
เอาปากกามาหนึ่งด้าม
เอาปากกามา
Get a pen
Get a pen
เอาปากกามาหนึ่งด้าม
เอาปากกามาหนึ่งด้าม
Get a pen
Get a pen
เอาปากกามาหนึ่งด้าม
ปากกามาหนึ่งด้าม
P E N
P A
pen ปากกา
pen ปากกา
P E N
P A
pen ปากกา
ปากกา
P E N
P A
pen ปากกา
ปากกา
Get a pen
Get a pen
เอาปากกามาหนึ่งด้าม
เอาปากกามาหนึ่งด้าม
Get a pen
Get a pen
เอาปากกามาหนึ่งด้าม
เอาปากกามาหนึ่งด้าม
Get a pen
Get a pen
เอาปากกามาหนึ่งด้าม
เอาปากกามาหนึ่งด้าม
P E N
P A
pen ปากกา
pen ปากกา
P E N
P A
pen ปากกา
pen ปากกา
P E N
P A
pen ปากกา
pen ปากกา
Get a pen
Get a pen
เอาปากกามาหนึ่งด้าม
เอาปากกามาหนึ่งด้าม
Get a pen
Get a pen
เอาปากกามาหนึ่งด้าม
เอาปากกามาหนึ่งด้าม
ดูมีสมาธิ Get a pen
Get a pen
เอาปากกามาหนึ่งด้าม
เอาปากกามาหนึ่งด้าม
P A
P A
P E R
P R
paper กระดาษ
paper กระดาษ
P A
P A
P E R
P R
paper
paper
กระดาษ
กระดา ษ
P A
P A
P E R
P R
paper
paper
กระดาษ Get a paper
Get a paper
เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น
เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น
Get a paper
Get a paper
เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น
เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น
Get a paper
Get a paper
เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น
เอากระดาษมาหนึ่งแผ่นเจ้า
P A
P A
P E R
P R
paper กระดาษ
paper กระดาษ
P A
P A
P E R
P R
paper
paper
กระดาษ
กระดาษ
P A
P A
P E R
P R
paper
paper
กระดาษ
กระดาษ
Get a paper
Get a paper
เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น
เอากระดาษมาหนึ่งแผ่ น
Get a paper
Get a paper
เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น
เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น
Get a paper
Get a paper
เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น
เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น
P A P E R paper กระดาษ P A P E R paper กระดาษ P A P E R paper กระดาษ Get a paper เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น
เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น
Get a paper
Get a paper
เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น
เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น
Get a paper
Get a paper
เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น
เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น
P A P E R paper กระดาษ P A P E R paper กระดาษ P A P E R paper กระดาษ Get a paper เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น
เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น
Get a paper
Get a paper
เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น
เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น
Get a paper
Get a paper
เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น
เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น
P A P E R ยองฮาดูตามนะอย่าเหม่อนะไม่งั้นกูแต่งตั้งเป็นราชินีตุ๊ดเหม่อนะ P A P E R paper กระดาษ P A P E R paper กระดาษ P A P E R paper กระดาษ Get a paper เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น Get a paper เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น Get a paper เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น
เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น
P E N C I L นักเรียนคำนี้นะลูกอ่านได้สองแบบจะอ่านว่า pencil หรือ pencil ก็ได้อ่านได้สองแบบนะลูกนะ อ่านว่า pencil หรือ pencil ก็ได้อ่าให้ไปดูว่าอาจารย์ที่โรงเรียนว่าเขาอ่านว่าอะไร P E N C I L pencil ดินสอ P E N C I L pencil ดินสอ P E N C I L pencil ดินสอ Cut the pencil ตัดดินสอ Cut the pencil ตัดดินสอ Cut the pencil ตัดดินสอ
ดินสอ ไกมันตัดดินสอได้ด้วยตัดดินสอ
ก็ใช่ไงก็เป็นคำตอบที่ false ผิดไงดีมากที่ถามตบมือให้ยอมฮาหน่อยถ้ามันเป็นคำตอบที่ผิด เพราะว่าเราไม่ควรตัดดินสอมาถึง false ใช่ไหมครับนะ อ่า อ่าโอเค อ่าเริ่มตั้งแต่นี้เลยกัน G E T get
G E T get
เอามา
เอามา
G E T get
G E T get
เอามา
เอามา
G E T get
G E T get
เอามา
เอามา
Get a pen
Get a pen
เอาปากกามา
เอาปากกามา
Get a pen
Get a pen
เอาปากกามา
เอาปากกามา
Get a pen
Get a pen
เอาปากกามา
เอาปากกามา
G E T get
G E T get
เอามา
เอามา
G E T get
G E T
เอามา
เอามา
G E T get
G E T get
เอามา
เอามา
Get a paper
Get a paper
เอากระดาษมา
เอากระดาษมา
Get a paper
Get a paper
เอากระดาษมา
เอากระดาษมา
Get a paper
Get a paper
เอากระดาษมา
เอากระดาษมา
C U T
C U T
cut ตัด
คัตตัด
C U T
C U T
cut ตัด
คัตตัด
C U T
C U T
cut ตัด
คัตตัด
Cut the pencil
Cut the pencil
ตัดดินสอ
ตัดดินสอ
Cut the pencil
Cut the pencil
ตัดดินสอ
ตัดดินสอ
Cut the pencil
Cut the pencil
ตัดดินสอ
ตัดดินสอ
Enough, student. Thank you very much for your attention. Uh, by the way, uh, when we study English, we cannot study just only reading, listening, and uh, speaking, but we have to uh, we have to know how to write English fluently. That is why you see recycle paper, uh, recycling paper there. Okay, just get the recycling paper and write uh, six sentences uh, in your recycling paper, and then I will call you one by one to my desk uh, to read English vocabulary and sentences. I think this way is better because if I uh, teach you individually, I'm afraid that the time is not enough. นะครับนะไปหยิบกระดาษรีไซเคิลมา แล้วลอกหกประโยคมาส่งครูอ้าวทำไมมันดับมา
แล้วก็มาอ่านแล้ว